สำหรับเมื่อวานนี้ก็มีภาพการเก็บข้าวเก็บของนะครับของเอ่อทางท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารวมถึงการทำงานของคณะทำงานที่อยู่สำนักนายกด้วยก็มีการล่ำลากันไปนะครับเอามาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันบ้างนะครับกับการลาออกของแกนนำพรรคการเมืองคนสำคัญในรัฐบาลใหม่ทั้งคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะครับที่ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและก็พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทที่ลาออกจากการเป็นสสอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปแล้วคือทั้งสองท่านเนี่ยต่างก็ให้เหตุผลนะครับว่าการลาออกเนี่ยเพราะว่าเป็นการเสร็จสิ้นจากภารกิจการฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลที่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วที่เคยประกาศไว้ในเวทีดีเบตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนก่อนที่มีการเลือกตั้งกันนะครับว่าการจับมือกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติถ้าเกิดเพื่อไทยเนี่ยไปจับมือกับทั้งสองพรรคนี้ก็พร้อมที่จะลาออกแต่ว่าสุดท้ายเมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็มีทั้งสองพรรคนี้มาร่วมรัฐบาลด้วยจึงได้ถูกสังคมเนี่ยทวงถามถึงคำพูดที่เคยประกาศเอาไว้ล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะครับนายแพทย์ชลน่านก็ออกมาแถลงลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโดยมีผลทันทีนะครับและหลังจากนี้นายชูศักดิ์สิรินินก็จะทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคเอาไปฟังบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวเมื่อช่วงเย็นวันนี้หน่อยครับ
ภารกิจนั้นสำเร็จแล้วผมก็ ขออนุญาตนำเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปยังกับพี่น้องประชาชนว่าผม นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วครับขอทำตามที่เคยประกาศไว้ เป็นสัจจะที่ผมได้ลั่นวาจาเอาไว้ว่า ถ้าพรรคเพื่อไทย ถ้ากรรมการบริหารพรรคมีมติ ที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ มี มติไปจับมือกับลุงป้อม นะครับดีลกับลุงป้อม ผมในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยผมพร้อมจะลาออก และผมก็ขออนุญาตประกาศณตรงนี้ว่าผมขอลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ตามที่ผมได้ประกาศเอาไว้ณบัดนี้ เหตุผลความจำเป็น ที่ผมต้องมาประกาศวันนี้ ล่วงเวลาไว้นะครับ เป็นเหตุผลความจำเป็นของการจัดตั้ง รัฐบาล การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ผมกราบเรียนด้วยความเคารพครับเป็นการจัดตั้งรัฐบาลในสถานการณ์พิเศษ เป็นสถานการณ์พิเศษที่พรรคเพื่อไทยเองนะครับมีความจำเป็น จากกรรมการบริหารพรรคจากสมาชิกพรรคส่วนใหญ่เห็นว่าพรรคเพื่อไทยต้องดำเนินการในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ เมื่อมีมติเป็นอย่างนั้นแล้วและผลการจัดตั้งรัฐบาลนะครับเราเลือกนายกรัฐมนตรีได้แล้วในที่ประชุมรัฐสภา และขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่จะนำรายชื่อคณะรัฐมนตรี เข้าสู่กระบวนการการนำทูลเกล้า ผมก็ถือว่าภารกิจนั้นสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอประกาศลาออกณบัดนี้ครับ
หากมีคนที่เสนอชื่อพี่หมอพี่หมอจะรับตำแหน่งนี้อีกครั้งไหม
ในชั้นนี้ผมต้องขออนุญาตนำเรื่องนี้ไปพิจารณานะครับให้ถี่ถ้วนก่อนไม่ได้หนีไปไหนนะครับก็ยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยแล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อความเป็นสถาบันการเมืองของพรรคเพื่อไทยต่อไปครับ
ที่ตอบว่าขอพิจารณาให้ถี่ถ้วนเนี่ยคือนักข่าวถามว่าแล้วถ้าหากว่ามีสมาชิกพรรคเสนอชื่อคุณหมอชลน่านกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกรอบนึงจะว่าอย่างไรคุณหมอชลน่านบอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่สามารถเสนอชื่อตัวเองได้แต่ถ้าหากว่ามีคนเสนอชื่อเดี๋ยวขอกลับไปพิจารณาก่อนนะคะเมื่อวานนี้เหมือนเป็นวันแห่งการลาออกค่ะคุณผู้ชม
อืม ครับ
มีหนึ่งท่านที่ลาออกคือท่านนี้ค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยลาออกจากการเป็นสสแต่ว่ายังคงเป็นหัวหน้าพรรคอยู่นะคะจะมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปหนึ่งกันยายนค่ะก็จะทำให้สสบัญชีรายชื่ออันดับสองเนี่ยเลื่อนลำดับขึ้นมาเป็นสสแทนก็คือคุณมังกรยนตระกูลพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าเป็นความตั้งใจอยู่แล้วนะคะหลังจากที่ช่วยเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จและรวมเสียงสนับสนุนให้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีได้โดยได้ยื่นลาออกจากการเป็นสสตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วพอหลังจากที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีเสร็จวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ยื่นหนังสือลาออกเลยแต่ว่าก็ยังคงเป็นหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยอยู่นะคะ
พอลักษณะแบบนี้ทางผู้สื่อข่าวก็ถามคุณเสรีพิศุทธ์นะครับว่าเหตุผลของการลาออกในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าผิดหวังไม่ได้ตำแหน่งหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดดูรายชื่อตามโผคณะรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยไม่มีรายชื่อท่านอยู่ด้วยนะครับในเรื่องนี้เนี่ยท่านพลเอกพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็บอกนะครับว่าไม่ได้ผิดหวังอะไรและไม่เคยมีสัญญากับพรรคเพื่อไทยแต่ตอนนี้จะเห็นว่ามีการแย่งตำแหน่งรัฐมนตรีกันมากมายและเลือกคนที่ไม่มีประสบการณ์มาทำงานรวมถึงขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีแต่ก็ต้องผ่านการตรวจสอบจากเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก่อนซึ่งหากตรวจสอบแล้วคุณสมบัติผ่านก็จะขอเป็นฝ่ายตรวจสอบเองนะครับเอาไปฟังเสียงท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์หน่อยครับ
สนับสนุนเพื่อไทย นะก็เสร็จแล้วนะ ผมก็จบแล้ว นะเพราะว่าผมมีหน้าที่สนับสนุนแล้วผมต้องมีหน้าที่อะไร โหวตด้วย เข้าใจไหม ต้องโหวตให้คุณเศรษฐาด้วย ไม่ใช่ว่าไม่โหวตเหมือนใครบางคนผมไม่ยอมมาโหวตอย่างเงี้ยนะ นะครับเมื่อผมสนับสนุนผมก็ต้องทำให้บรรลุผลคือว่าให้โหวตเสร็จสิ้นไปก่อน พอโหวตเสร็จสิ้นยี่สิบสอง ยี่สิบสามผมก็ลาออกเพื่อ ให้คนในพรรคผมมาทำหน้าที่แทน ผมจะได้ไปทำภารกิจอื่น นะภารกิจอื่นก็คือมาทำหน้าที่หัวหน้าพรรคได้เต็มที่สร้างพรรคใหม่ ผมไม่เคยมีสัญญานะ ไม่เคยมีสัญญากับเพื่อไทยนะ นะว่าเอ้ยมาช่วยเพื่อไทยแล้วจะมีตำแหน่งอะไรนะ ลองไปทบทวนดูได้นะ
ครับ
ไม่เคยแต่ว่าก้าวไกลอีกเด็ก ที่ตอนผมช่วยเขาก็ยังมาเสนอตำแหน่งให้นะ
อืม
นะครับนะแล้วแล้วคนยังมาบอกผมขับไล่ อคติกับก้าวไกลอย่างนู้นอย่างนี้นะไม่ใช่หรอก เขายังดีกับผมมากเพื่อไทยดีกับผมอีกนะใช่ไหมแต่ว่า มันก็เป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่ท่านไม่ได้รู้สึกผิดหวังกับพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับในการตั้ง
ที่ไม่ได้ให้ตำแหน่ง
ตำแหน่งอะไร
ไม่ได้ผิดหวังหรอกแต่ว่าเพียงเพียงแต่ว่าคุณตั้งใครก็ไม่รู้
ครับ
นะติดคุกมามั่งอดีตนักโทษมั่งไอ้นู่นไอ้นี่นะ ไม่มีความรู้มั่ง มัน อะไรมันอะไรตั้งมาไม่มีประสบการณ์มั่ง
นะคะจะเห็นว่าลักษณะของการแถลงข่าวเมื่อวานเนี่ยเสียงคุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยจะนิ่งๆ
ครับ
แต่ว่าในคำพูดค่อนข้างดุเดือดแล้วก็พูดถึงหลายๆท่านแม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อออกมาแต่คาดเดาได้นะคะแล้วมีช่วงหนึ่งที่บอกว่าที่ลาออกเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าหมดศรัทธาด้วยแหละคืออย่างคนของพรรคเสรีรวมไทยเก่งๆก็เยอะมีจบปริญญาเอกก็เยอะ
อืม ครับ
ทำไมประชาชนไม่เลือกไปเลือกคนที่เมาแล้วขับไปเลือกคนที่ตบตีผู้หญิงไปเลือกคนที่มีประวัติไม่ดีแล้วก็พูดถึงครม.ชุดใหม่ด้วยนะคะบอกว่าดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีประสบการณ์อย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นการแถลงลาออกจากการเป็นสสก็คือจะไม่ไปนั่งทำงานในสภาละแต่ว่ายังคงเป็นหัวหน้าพรรคอยู่เพื่อที่จะปั้นคนรุ่นใหม่ขึ้นมานั่นเองนะคะ
ครับ